ส่วนทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับณตอนนี้ก็เป็นรักษาการนายกนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยคุณภูมิธรรมเองก็ฝากถึงพรรคประชาชนว่าอยากให้คิดให้ดีนะครับว่าการที่พรรคประชาชนชูธงเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญขึ้นมาเนี่ยคุณภูมิธรรมตั้งคำถามว่าพรรคไหน
ค่ะ
ที่ขัดขวางการแก้นะถามแบบนี้เลยนะครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยถึงการร่วมพูดคุยกับพรรคประชาชนบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นนะครับซึ่งจากการพูดคุยพรรคร่วมทุกพรรคเนี่ยยอมรับข้อเสนอทั้งหมดของพรรคประชาชนแต่ก็มีที่พรรคประชาชนถามกลับมาอย่างเช่นการเสนอให้ใช้รัฐธรรมนูญปี
โอ้
40 ก็บอกไปว่าไม่มีเจตนาอะไรนะครับบอกว่าหัวใจสำคัญคือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ผ่านกลไกของสสร.ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาคนที่ไม่สนับสนุนก็คือพรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องถามกลับไปนะฮะว่าใครคือคนที่มีบทบาทในการควบคุมสวฝากไปให้คิดหน่อยนะครับส่วนเรื่องของ MOU 43 44 คุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่มีอะไรติดใจหากจะดำเนินการในเรื่องนี้และไม่มีประโยชน์อะไรแอบแฝงจึงเห็นควรว่าน่าจะแนบเรื่องนี้ไปกับประชามตินะครับถ้าประชาชนเห็นอย่างไรรัฐบาลใหม่ก็จะได้ดำเนินการตามนั้นวิกฤตเรื่องนี้จะได้จบลงไปคุณภูมิธรรมยังบอกด้วยนะครับว่าเห็นแกนนำของพรรคประชาชนหลายคนพูดว่าหัวใจสำคัญของการตัดสินใจในเรื่องนี้อยู่ที่การจะดูว่าใครจะอยู่ในความควบคุมได้มากที่สุดนะครับซึ่งคุณภูมิธรรมมองว่าไม่น่าจะเป็นการควบคุม แต่สิ่งสำคัญคือการที่จะปล่อยให้พรรคภูมิใจไทยมาเป็นหัวหน้ารัฐบาลในเวลาอีก 4 เดือนนะครับก่อนจะมีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่เนี่ยแล้วคดีต่างๆล่ะอย่างเขากระโดงหรือคดีหัวเลือกสวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับพรรคประชาชนเนี่ยจะถูกมองว่าเข้ามาอุ้ม2คดีนี้หรือเปล่าคุณภูมิธรรมบอกว่าเชื่อว่า2เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญและไม่ว่าพรรคประชาชนจะตัดสินใจอย่างไรตนก็เคารพการตัดสินใจของพรรคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นคุณภูมิธรรมฝากไว้กับพรรคประชาชนบอกว่าอยากให้ลืมเรื่องเก่าๆแล้วก็มาร่วมมือกันจะปล่อยประเทศให้พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชนที่รวมกันได้เนี่ย360 เสียงเป็นฝ่ายค้านได้หรือแล้วให้รัฐบาลเนี่ยมี143 เสียง ประเทศไทยเนี่ยควรจะมาเจรจากันนะครับเพราะถ้าไม่มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้นทั้งหมดนี้อยู่ในอำนาจของพรรคประชาชนที่จะเป็นผู้ตัดสินใจลองฟังดูหน่อยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังอยากนะครับที่จะร่วมมือกันลืมเรื่องเก่าๆไปแล้วก็มาร่วมกันตั้งรัฐบาลดีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ทุกคนยอมรับเลยว่าประเทศปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับประเทศจะปล่อยให้พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเป็นพรรคฝ่ายค้าน360 เสียงโดยมีรัฐบาล143 เสียงเนี่ยไม่มีประเทศไหนเข้ามาเจรจาด้วยไม่มีความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอำนาจของพรรคประชาชน ที่จะตัดสินใจ
และถ้าวันนี้พรรคประชาชนตัดสินใจเลือกพรรคภูมิใจไทย เพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านหรือว่าจะตัดสินใจยุบสภา
ยังไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะตัดสินใจเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายเราเสนอประเด็นให้ท่านตัดสินใจถ้าท่านคิดว่าท่านจะตัดสินใจเลือกพรรคภูมิใจไทยก็เป็นสิทธิ์ท่านครับท่านทำได้ส่วนผมจะทำยังไงเนี่ยผมมีกระบวนการตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วที่จะต้องหาทางออกหลายๆทางที่เป็นไปได้
คุณภูมิธรรมก็ฝากให้คิดหน่อยว่า
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยถ้ารวมเสียงกันได้360เสียงเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแต่ถ้าสมมุติ2พรรคนี้มารวมกันแล้วกลายเป็นฝ่ายค้านแต่รัฐบาลเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีแค่143เสียงแบบนี้ถามว่าประเทศไหนเขาจะมาคุยกับเรานะฮะก็ตั้งคำถามไว้แบบนี้นะครับ
อืม
ส่วนคุณอนุทินเนี่ยคุณออมท่านผู้ชม
ค่ะ
คุณอนุทินก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะฮะ
ก่อนหน้านี้คือวันหยุดใช่ไหมคุณอนุทินไปกินห่านพะโล้ นะคะแต่ว่า
ไปร้านดังด้วย
ใช่แต่ว่าวันนี้เข้าพรรคนะคะเข้าพรรคตอนเที่ยงครึ่งค่ะเข้าประตูทางด้านหลังที่ทำการของพรรคเพื่อเป็นประธานในการประชุมสสพรรคภูมิใจไทยช่วงเวลา
ครับ
15 นาฬิกาบ่าย 3 โมง
ครับ
บรรยากาศก็มีกรรมการบริหารของพรรคนะคะทยอยกันเดินทางเข้าพรรคคึกคักเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณสิริพงษ์นะคะรองหัวหน้าพรรคคุณใจชนกเลขาธิการพรรคคุณเจเศษไทยเศษรองเลขาธิการพรรคคุณไตรสุรีนายทะเบียนของพรรคคุณภราดรปริศนานันทกุลสสอ่างทองนะคะคุณแนนบุญธิดาสมชัยนะคะสสอุบลราชธานีคุณผกามาเจริญพันธ์สสสุรินทร์นะคะแล้วก็อีกหลายท่านเลยก็มาเข้าร่วมประชุมเช่นเดียวกันรายงานข่าวค่ะยังบอกด้วยนะคะว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยืนยันว่าขณะนี้เสียงสนับสนุนของคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงพอแล้ว138เสียงมีภูมิใจไทย69เสียงกล้าธรรม25เสียงพลังประชารัฐ18เสียงรวมไทยสร้างชาติของกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่น16เสียงประชาธิปัตย์มา2เสียงไทยสร้างไทย3เสียงพรรคเล็ก4เสียงเป็นธรรม1เสียงถ้าหากรวมแล้วเนี่ยพรรคประชาชนนะคะหากรวมกับพรรคประชาชนด้วย143เสียง
ครับ
ก็จะได้281เสียงค่ะ
คำว่ารวมที่ว่านี้หมายถึงการมาโหวตให้เป็นนายกนะ
ใช่
ไม่ได้ไปร่วมครม.ด้วยนะ
เพราะว่าพรรคประชาชนยืนยันนะคะว่าจะไม่ร่วมครม.แต่ถ้าโหวตเป็นนายกเนี่ยรับ TOR กันได้ตัดสินใจก็จะโหวตให้นะคะตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่ามีรายงานบอกว่าก็จะไม่เกิน290เสียงเพื่อให้พรรคประชาชนเนี่ยสบายใจว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงหนึ่งคุณอนุทินนะครับเห็นบอกว่ามาสั่งกาแฟนะจากร้านของคุณจ๋า
ค่ะ ภรรยานะคะ
ซึ่งเป็นภรรยาอยู่ชั้นหนึ่งของตึกพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
รวมถึงเหมือนกับทานเมนูอะไรสักอย่างคุณออม
ค่ะ
ซึ่งมีน้ำแดงเป็นส่วนประกอบอีก
โอ้เอ๋วเขาบอกเป็นน้ำแดงเป็นส่วนประกอบ
<laughs> เนี่ยหลายคนก็บอกว่าแหมมันเป็นสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ช่วงหนึ่งก็มีการตอบคำถามนักข่าวนะฮะเรื่องการที่พรรคเพื่อไทยไปคุยกับพรรคประชาชนโดยมีการหยิบยกเงื่อนไขเรื่องการจัดการปัญหาคดีหัวสวและเขากระโดงด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินก็บอกว่าอย่าไปพูดอะไรเลยวันนี้การเมืองยังปกติอยู่ขอเอาชาติบ้านเมืองเป็นหลักนะครับส่วนการลุ้นท่าทีของพรรคประชาชนคุณอนุทินก็บอกว่าเราไม่ก้าวล่วงยืนยันกับหัวหน้าพรรคประชาชนไปแล้วนะครับว่ายินดีที่จะปฏิบัติตามเงื่อนไขแล้วก็ทำให้เกิดทางออกที่ดีของประเทศนะครับส่วนเป็นข้อได้เปรียบหรือไม่ในการที่แคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยอย่างตัวคุณอนุทินเองไปคุยกับพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะคุณอนุทินก็บอกว่าคนที่ประเมินก็คือคนที่เราไปพบสำคัญคือการให้เกียรติกันจะทำให้การหารือมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับส่วนความเห็นของนักวิชาการที่น่าสนใจนะครับอย่างท่านนี้อาจารย์คมสันโพคงอาจารย์คณะนิติศาสตร์ของทางสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับท่านก็ประเมินสถานการณ์แบบนี้ครับว่าพรรคสีแดงเนี่ยมีความประสงค์จะตั้งรัฐบาลก็เพื่อรักษาดุลอำนาจเพื่อประโยชน์คดีต่างๆของอดีตนายกนะฮะเพราะฉะนั้นต้องการอำนาจดูแลกรมราชทัณฑ์และ DSI เอาไว้ก่อนส่วนพรรคสีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องการเข้ามาแก้คดีเขากระโดงคดีหัวสวคดีมาตรา 144 นะครับที่จะโดนทั้งสสของพรรคและสวสีน้ำเงินทำให้ทั้งพรรคสีแดงและสีน้ำเงินเนี่ยต้องยอมพรรคสีส้มทุกเรื่องขณะเดียวกันพรรคส้มเองถ้าเลือกแดงยังไงการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอาจารย์มองว่าไม่เกิดแน่เพราะยังต้องการเสียงของสวสีน้ำเงินนะครับเว้นแต่อาจได้การยุบสภาที่รวดเร็วแทนแต่หากทางสีส้มไปเลือกพรรคน้ำเงินเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจไม่ทัน4 เดือนทำให้พรรคน้ำเงินอยู่ในอำนาจต่อจนแก้ปัญหาเขากระโดงสำเร็จตามประสงค์ดังนั้นอาจารย์คมสันก็เลยมองว่าไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนในตอนนี้ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติเลยเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้นะครับ
โอ้ นี่ค่ะ